มาเลย มาลูกพ่อ
อืม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อืมอืม
เอ๊ะ
จ้า จ้า
อืม
ทำไมไม่นอนอ่ะลูก
เอ๊ะ
สวัสดีจ้า
เอ๊ะ
มาดูคนไม่ยอมหลับยอมนอนจ้า
เอ๊ะ
คนอะไรไม่ยอมหลับยอมนอน หึ ทำไมไม่ยอมหลับยอมนอน หึ บอกลุงบ้านนาอาดิทำไมดื้อจัง จะนอนก็ไม่นอนพี่น้องเอ้ย อาบน้ำอาบทาเขามุงเรียบร้อย บ่มีนอน แม่ก็บ่สบายแม่ก็ไข้แล้ว แม่มนไม่สบายแล้วนะ แม่เป็นไข้ขึ้นอีกแล้ว
เอ๊ะ
แต่เธอก็ยังจะกวนอยู่ไม่ยอมหลับยอมนอนดูสิพี่น้อง นั่นนั่น
เอ๊ะ
แม่มนมาดู
เอ๊ะ
เอฟลุงป้านาอาเนาะ
เอ๊ะ
ลุงป้าจ๋า มาละมาละเฮ้ ลุงป้าจ๋า คนนั้นไม่ยอมหลับยอมนอน คนนั้นไม่ยอมหลับยอมนอนนะ
เอ๊ะ
สวัสดีได้กับดื้อ จ้ะ กวนแม่ทำไม เอาเอา เอาเอาเอาจะเดินดีแล้ว เอา ดิงเด็กดิงเด็กดิงดิงดิงเด็กดิงดิงเด็กดิงดิงดิงเด็กดิงดิงเด็กดิงเด็กดิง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 ดิงดิงเด็กดิงดิง ปวดหัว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 แล้วปวดหัวปวดหัวปวดหัวนี่นะ แดงน้อยอย่าเห่านะลูกนะ อ่ะ พี่แดงน้อยเห่าใครก็ไม่รู้เห็นไหมมันจะปวดหัวอยู่นั่นแหละ ปวดหัว ปวดหัวนะ มาเลยดึงเด็กดึงดึงดึงเด็กดึงดึงเด็กดึงดึงเด็กดึงดึงได้ยินเสียงมันตีไปเลยพี่น้องดึงเด็กดึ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 งดึงดึงเด็กดึงดึง เห็นไหม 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 จะไปไหนพ่อจะหันไปด้วยมันมืดนะทางนั้นนะ มันมืดนะมันมืดนะ ใจ ไม่ไม่ให้ ไม่ให้นะ ไม่นะใจ ใจ มันไหน ผู้ไม่ยอมหลับยอมนอน ทำไมเลย ทำไมไม่ยอมนอนนะ อย่าไปกวนแม่นะ แม่ไม่สบาย เบิ่งพี่น้อง โอ้ยยันในขี้หลังแม่เลยอะไรวะนั่นนั่นนั่น สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เลยจ้า แม่ก็บ่สบายอย่าไปกวนแม่แล้วออกมา อ่ะมายิ้มใส่ลุงป้าน้าอาก่อนนี่ แม่บ่สบายอย่าไปกวนเด้อเอาเห็นหน้าก่อนคำหนึ่ง อ่ะมืดมืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อในห้องสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ